อืม ชินเติม
โอ้
เฉียง45องศาใช่
แค่ว่าไม่ยิง
อ่ะ
ซื้อ ยังไงแบบที่คุณกินใช่ไหม เริ่มเลยเนาะ
อ๋อ
โอ้ย โอ้ย
จับสองมือสิ เริ่ม อ๋อ อ๋อ
คนคนคนนี่แหละ น่าจะต้องใช้อันนี้ช่วยแล้วแหละ ว้าวมันจะทำได้ สาม
เอาขวดมาใกล้ๆเอาขวดมาใกล้จับขวดด้วยจับขวดด้วยมือข้างจับขวดครับ เออ อ่า
ขอบมันน่าจะเป็นสีเข้ม
โอเค
เอาดีลงเลย
ใช่ ใช่ใช่
เลย
บีบสองมือครับ เห็นไหม
ไม่ได้
บีบบีบแล้วก็ปล่อยบีบแล้วก็ปล่อย บีบแล้วก็ปล่อย บีบแล้วก็ปล่อย
ไป
บีบบีบอีกสิบีบ
อุ้ย จ้ะมันจะ ทำฉาก
เอาเลย
อีกข้างนอกใช่ไหม
บีบสองมือสิครับ
ครีมข้างนอกใช่ไหม
เออ
ขอบตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ทำขอบแบบ อีกใช่ไหม
อืม
ทำทับตรงนี้ไหม
ขอบข้างๆครับเออ เอาติดให้มันต่อต่อกันให้มันต่อต่อกัน เอากดบวกเพิ่ม
เฮ้ย
บวกเพิ่ม
ไม่เห็น แปดแล้ว
อืม
ว้าว พ่อพี่มีตาทีมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานะเอานะพลิกค่อยๆอ้าว
อย่าพึ่งทำแพนเค้กอยู่
จับมันขยับมัน เออขยับขยับขยับ
อันนี้สีเขียว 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 สีเขียว
ค่อยๆตักใส่จานนะครับ เอาดันสุดๆเออวางๆค่อยๆวาง โอ้วางค่อยๆว้าว
เสร็จแล้วก็
โอเค ค่อยๆนะครับค่อยๆโรย
โรย
อ๋อ
ฝีมือเชฟ
โรยข้างๆก็ได้เออ โอเค
อันนี้สีอะไร
ยาย
ไร
ว้าว ว้าว ยายอยากกินด้วยปะล่ะ ประมาณหนึ่ง
พ่ออุ้มพ่ออุ้ม พ่ออุ้มกับข้าวเค้กให้ใครให้น้อง
วันนี้วันเกิด
ให้น้องชอน
วันนี้วันเกิดแม่
ได้นะ จุดสิวแล้วเย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้ถ่ายก่อนถ่ายก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จุดสิวแล้วเย้ จุดสิวแล้วเย้
ว้าว นี่มันรูปอะไรอ่ะ
มันก็ดู
อ่ะดิชิน
อันนี้คือที่ดูจากคลิปใช่ไหมโอ้น้องชอนจะกิน กินได้ไหม
กินได้เลยกินได้เลย
ร้อนเปล่า
ไม่ร้อนไม่ร้อนพี่พัดให้แล้ว
โอ้น้องชอนประเดิม
น้องชอนกินตรง
อร่อย
มาแล้ว มาแล้วพี่มีคลิงเกอร์
อันนี้มันโรยเยอะแล้วลูก น้องชอนหั่นไม่เป็นใช่ไหม
ปากแล้ว
ให้พี่ชินช่วยหั่นไหมเอามือเลยมือเลย
อุ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปออนใหม่ให้
เดี๋ยวบอกด้วยนะอร่อย เดี๋ยวลองดูป้อนน้องชอน
เรื่องนี้ด้วย
อ้ำ อืม อร่อยไหม เดี๋ยวมันมีช่อง
เมื่อกี้พี่มาแบบ Happy Birthday
ยายมีอะไรอยากจะบอกหรือเปล่า
ยายกินเค้ก
เก็บห้องครัวด้วยนะ
เก็บเองนะ
จะเสี่ยงดีไหมเนี่ย
ก็พอใช้ได้นะ ยาย
โอ้โหน้องชอนติดใจใหญ่เลย
เออ
วันนี้เป็นวันโชคดีของน้องเลยนะเนี่ย อีกแล้ว
จุดสิวแล้วเย้
Sprinkle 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 โอ้
ค่อยๆนะครับ
อุ้ย ห้ามกดแบบนี้ Happy birthday
เอาอีกแล้วเหรอ
แหกแหกปู่กับย่าบ้างดิอย่าเสียใจนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
น่ากินจัง
มีสปริงเกอร์ให้ด้วยนะเดี๋ยวพี่โรยให้
อ่า
ของพี่ดูจะทำบัวน้ำตาลไหม
พี่ชินจะให้ปู
ลองชิมรสชาติดู ถ้ามันแบบไม่ค่อยหวานอ่ะเดี๋ยวพี่เติมความหวานให้
อืมเอาปูตัก
อ่ะ ปาดตรงหน้าคนเลย ปาดตรงหัว ปาดตรงหัวตรงง่าย ตรงหัวง่าย อ่ะปู เอาช้อนมาตรงนี้ ปูเอาช้อนมาตักตรงนี้ หวานไหมเป็นไง เป็นไงหวานไหม
หวานไหมครับสิ
โอเคหวาน เสริมมาตรฐาน หวาน อันนี้เสริมมาตรฐานความหวาน พ่อมุมแบบปิดไฟมันจะดูสวยกว่านะ เป็นไง
เป็นไงบอกก่อนเป็นไงชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง
อร่อยไหม
เดี๋ยวจะมีพนักงานคอยโรยน้ำตาลให้ใน1 นาที เว้น1 นาทีไปพนักงานจะมาเติมน้ำตาลนะคะ
ปูอร่อยไหม
เป็นไง เดี๋ยวเติมให้เนาะ
อืม
เอาเติมมาตรฐานความหวานเนาะ
อืม
เป็นไงคืนนี้น่าจะต้องนอนอิ่มท้องกันแน่ๆเลยคืนนี้ ไม่ต้องตัก
ชิมตักลูกแบ่งสิลูก
กดลง แล้วก็เอาอันนี้มาเลื่อน อันนี้ช่วยจับ อันนี้มีมาตรฐาน
พี่ชินยังไม่ได้ชิมของพี่ชินเลยนะชินชิมด้วยสิ
ชิมนะลูก
โอเค อันนี้เนาะ
จะได้ชิมรสชาติตัวเองว่าเป็นยังไงบ้างที่ตัวเองทำ
ชิมนะแม่
อร่อยไหม <laughs>
ปูเติมมาตรฐานความหวานไหม ปูเอามาตรฐานความหวานไหม มาตรฐานความหวานเนาะ
ไม่หวานแล้วลูกพอดี ไม่ต้องเติมแล้วลูก
กินนะ โอ้โห
เยอะ
อันนี้แป้งเยอะสุด
อืมพอแล้ว
แป้งนุ่มเยอะ
ลูกไปกินแล้วนะ
ปูเดี๋ยวพี่โรยให้ ปูเดี๋ยวพี่โรยให้นะ
ตักอันนั้นเลย
ปูไม่ใช่ไม่ตักมามันแบบ เดี๋ยวดูรูปกันเดี๋ยว
บอกแล้วบอกแล้ว
สปริงเกอร์บางอันมันสปริงเกอร์บางประเภทมัน
มันใช่เหรอชิน